รีบเช็คด่วน ใครที่ชอบกินอาหารเมนูหมูกรอบบ่อยๆ ควรรู้ ส่งผลต่อสุขภาพแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อาหารที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด ล้วนแล้วแต่ล่อตาล่อใจ และชวนให้เราอยากกินอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีมากมายหลายเมนูให้เลือกกินด้วย และเชื่อว่าเมนูที่คุ้นเคย และเห็นที่จะกินกันบ่อยๆ ก็คงจะเป็นเมนูหมูกรอบใช่ไหมล่ะคะ บางทีอาจจะเป็นผัดกระเพราหมูกรอบบ้างล่ะ หรือผัดคะน้าหมูกรอบบ้างล่ะ และยังมีอีกหลายเมนูที่มีหมูกรอบเป็นวัตถุดิบหลักด้วย ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าถ้าหากกินบ่อยๆ ก็จะทำให้อ้วนได้ อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วย แต่จะทำอย่างไรได้ล่ะ ก็เมนูหมูกรอบเป็นเมนูโปรดใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ วันนี้สุดติ่งจะมาพูดถึงอาหารเมนูหมูกรอบให้ได้ทราบกัน ถ้าหากกินบ่อยๆ จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร สำหรับเมนูหมูกรอบจัดว่าเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงมาก ซึ่งหมูกรอบเปล่าๆเพียงแค่ 100 กรัม จะให้พลังงานที่มากถึง 385-420 แคลอรี่เลยทีเดียว และยังรวมถึงมีไขมันที่มากถึง 30 กรัมด้วย ยิ่งถ้าหากนำหมูกรอบไปปรุงเป็นเมนูอาหารอื่นๆ ที่มีเครื่องปรุงชนิดอื่นผสมเข้าด้วย อย่างเช่น ผัดคะน้าหมูกรอบ ผัดกระเพราหมูกรอบ เป็นต้น ซึ่งเมนูเหล่านี้จะผ่านกระบวนการผัดที่ต้องใช้น้ำมัน ก็ยิ่งจะทำให้แคลอรี่เพิ่มสูงขึ้นไปอีก อีกทั้งหมูกรอบยังผ่านกระบวนการหมักที่ต้องใช้เกลือและซีอิ๊วในการปรุง ก็ยิ่งจะทำให้หมูกรอบมีปริมาณโซเดียมที่สูงมาก ถ้ากินบ่อยๆ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไป นั่นก็จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่ และทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคไต โรคเบาหวาน โรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และโรคเกี่ยวกับกระดูกตามมาได้ค่ะ และไม่เพียงเท่านั้น หมูกรอบยังทำมาจากหมูสามชั้นที่มีไขมันอิ่มตัวสูงมาก ยิ่งถ้าหากนำไปทำเป็นเมนูอาหารที่ผ่านกระบวนการใช้น้ำมัน จะยิ่งทำให้ไขมันอิ่มตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ และไขมันอิ่มตัวที่อยู่ในหมูกรอบเนี่ยแหละคือตัวทำลายสุขภาพหัวใจ กินมากเกินไปจะทำให้มีระดับคอเลสเตอรอลสูงขึ้น เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ มีความเสี่ยงเป็นไขมันในเส้นเลือดสูง เสี่ยงเป็นโรคอ้วน เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคสมองเสื่อม และเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้อีกด้วย และยิ่งร้ายไปกว่านั้น หมูกรอบที่ผ่านกระบวนการทอดด้วยน้ำมัน และยังคงใช้น้ำมันเดิมทอดซ้ำๆ ก็ยิ่งจะทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงที่จะได้รับสารพิษ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างไขมัน อย่างเช่น สารโพล่าซึ่งเป็นสารอันตรายที่เป็นตัวก่อให้เกิดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร โรคหัวใจและหลอดเลือดได้ และในขณะเดียวกัน ไอของน้ำมันที่ทอดซ้ำๆอยู่นั้น ยิ่งเป็นสารพิษทำร้ายสุขภาพด้วย เพราะสืบเนื่องจากไอของน้ำมันที่ใช้ทอดนั้น จะมีสารโพลีไซคลิก สารไฮโดรคาร์บอน ซึ่งเป็นพิษร้ายแรงเทียบเท่ากับควันจากรถยนต์ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าหากสูดดมไอจากการทอดหมูกรอบ ที่ทอดด้วยน้ำมันเดิมทอดซ้ำๆเป็นเวลานานๆ จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ โรคมะเร็งปอด และโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ค่ะ และแน่นอนว่าอาหารทอดทุกชนิดไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแน่นอน ยิ่งถ้าหากท่านใดที่ชอบกินอาหารทอดบ่อยๆ จะยิ่งทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้หลายชนิด ทั้งมะเร็งตับ มะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูกได้ เพราะสืบเนื่องจากอาหารทอดจะมีสารอะคริลาไมด์ถ้าหากร่างกายสะสมสารชนิดนี้ไว้ในปริมาณมาก ก็จะเป็นตัวก่อโรคมะเร็งดังกล่าวนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เมนูอาหารหมูกรอบถึงแม้ว่าจะดูเป็นเมนูที่ทำลายสุขภาพอย่างน่ากลัว แต่ถ้าหากไม่ได้กินทุกวันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเมนูหมูกรอบมากๆ แนะนำว่าให้กินได้เพื่อคลายความหิว โดยแนะนำให้กินอาทิตย์ละ1ครั้ง ก็จะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเท่าไหร่ อีกทั้งควรกินอาหารที่มีกากใยสูงควบคู่ไปด้วย พร้อมกับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้แล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ